สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นโคมไฟแล้วกันนะครับ ยี่ห้อ Coleman นะครับ ตอนนี้แบรนด์สินค้านี้ก็เป็นที่นิยมมากนะครับในหมู่คนไทย ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ กระติกน้ำ โต๊ะตู้เตียงนะครับ ถุงนอน รวมไปถึงตะเกียงนะครับ แต่วันนี้จะเป็นโคมไฟ แอล อี ดี ใส่ถ่านนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ความสว่าง สองร้อย แลนเทิร์นนะครับ ก็คือ สองร้อย แรงเทียน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ได้มาในราคา ราคาป้ายก็คือ หกร้อยหกสิบ บาทนะครับ แต่ใช้โค้ดใช้ส่วนลดอะไรต่างๆ จาก Marketplace สีส้มเนี่ย ก็เหลือประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยว อ๋อ โอ้ ขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับ สีสวย น้ำหนักเบานะครับ มันคล้องจากตรงนี้ได้ แล้วก็เข้าไป แขวนได้ อืม สีเขียวสวยดีนะครับ มันมีสีเขียว สีแดง และสีมะกอก แต่อันนี้ผมเลือกตัวนี้เพราะว่ามันดูสวยดีนะครับ ตัดกับโลโก้นะครับ ด้านล่าง Coleman Design in ยู เอส เอ Made in China นะครับ อ่ะ เปิด ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด ภายในด้านบนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็น heat sink ระบายความร้อนหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูสวยดีนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แข็งแรงอยู่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองทดลองใส่ถ่านดู สอง เอ นะครับ จำนวน สี่ ก้อน โอเค ตัวนี้กันละอองน้ำได้ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้กันน้ำนะฮะ กันแค่ละอองน้ำ โอเค อ่ะ ทดลองเปิด โอ้ อืม ไฟสีนวลตาดีนะครับ สีเหลืองอำพันนะครับ เขาเรียกว่า warm light อืม เหมาะกับวางไว้ในเต็นท์หรือว่าหัวเตียงก็ได้นะครับ แต่วางข้างนอกอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ โอเค ก็น่าจะใช้ได้นานอยู่นะ อ่ะ โอเคครับ